เมื่อวันที่ 12 กรกฎาคม 2566 อุณหภูมิเริ่มเพิ่มสูงขึ้น คาดว่าจะร้อนระอุไปทั่วทั้งตอนใต้ของยุโรป จนถึงช่วงสุดสัปดาห์หน้า ซึ่งหลายประเทศในพื้นที่รวมทั้งตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา ได้เผชิญคลื่นความร้อนรุนแรง อุณหภูมิพุ่งทะลุ 400 องศาเซลเซียส และคาดว่าอุณหภูมิจะพุ่งทำลายสถิติในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยขณะนี้คลื่นความร้อนได้แผ่ปกคลุมหลายพื้นที่ของยุโรป ลามไปจนถึงตะวันตกเฉียงเหนือของแอฟริกา และในหลายพื้นที่ของสเปน ฝรั่งเศส กรีซ โครเอเชีย และตุรกี ซึ่งยังมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น ถึงขั้นทำลายสถิติในอีกไม่กี่วันข้างหน้า โดยเฉพาะในอิตาลีที่มีโอกาสสูงสุดถึง 48.8 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ทางการประกาศเตือนภัยในระดับสีแดงใน 10 เมือง โดยเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา เพิ่งมีรายงานคนงานชายวัย 44 ปี เสียชีวิตจากอากาศร้อน ขณะนั่งทาสีทางม้าลายอยู่กลางแดด ทางตอนเหนือของอิตาลี นอกจากนี้ยังมีรายงานนักท่องเที่ยวเป็นลมแดดอีกหลายราย ทางด้านหน่วยงานพยากรณ์อากาศคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นจนถึงจุดสูงสุดในวันที่ 14 กรกฎาคม 2566 นี้ โดยเฉพาะพื้นที่ทางตอนใต้ของยุโรปที่น่าจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยไม่ต่ำกว่า 40 องศาเซลเซียส และอุณหภูมิอาจจะพุ่งสูงขึ้นจนถึง 40 ปลาย ทั้งนี้อุณหภูมิสูงสุดในยุโรปที่เคยมีการจดบันทึกสถิติมาคือ 48.8 องศาเซลเซียส เมื่อเดือนสิงหาคม 2564 บนเกาะซิซิลีของอิตาลี ขณะที่เมื่อปลายปีที่แล้วมีผู้เสียชีวิตจากคลื่นความร้อนในยุโรปสูงถึง 60,000 ศพ และมีความกังวลว่าคลื่นความร้อนอาจจะคร่าชีวิตของผู้คนอีกจำนวนมากในช่วงนี้